ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนป.2 นะคะ วันนี้มิสวชิราจะมานำเสนอวิธีการ ทำของเล่นจากงานศิลปะ ง่ายๆนะคะ เด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1 กระดาษค่ะ จะเป็นกระดาษ A4 หรือกระดาษสมุดวาดเขียนเล่มเล็กก็ได้นะคะ เรามาลองเลยนะคะ ขั้นที่1 ดูก่อนนะคะ ขั้นที่1 เราจะต้อง พับกระดาษ นะคะ จับกระดาษให้เป็นแนวตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับกระดาษไปครึ่งหนึ่ง นะคะ ให้ริมบนติดกันอย่างนี้ แล้วก็กรีดตรงนี้นะคะ ขั้นที่2 ยกกระดาษแผ่นบนนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็พับให้มันลงมา พับกันอย่างนี้ลงมาอย่างนี้นะคะ นี่ ขั้นที่2นะคะ เราจะพับอย่างนี้นะ แล้วก็ให้กระดาษอยู่ในแนวนี้นะคะ ในระหว่างทำงาน เราจะวาดรูป ลงไป นะคะ เราจะวาดรูปลงไปบนกระดาษแผ่นนี้ ไปหยิบดินสอมานะคะ หยิบดินสอมา แต่อย่าเพิ่งทำนะคะ ดูคุณครูก่อน พอดีมิตรร่างภาพแล้ว เดี๋ยวมิตรจะ นำภาพตัวอย่างมาให้ดู นี่ภาพจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เราจะวาดเต่ากัน เราจะวาดเต่านะคะ เมื่อกี้เราร้องเพลงเต่า เราฟังเพลงเต่าแล้วใช่ไหม วิธีการวาดนะคะ กระดาษมันพับอยู่ใช่ไหม กระดาษเมื่อกี้มันพับอยู่ใช่ไหม ก็ยังให้มันพับอยู่แบบนั้นนะคะ นะ ต้องจับให้อยู่อย่างนี้นะ กระดาษอยู่แบบนี้นะ เอาแล้วนะคะ ดูจับตาดูดีๆ ขั้นที่1นะคะ เราจะ กะระยะตรงนี้ก่อน นี่ประมาณนี้นะ ให้เหลือพื้นที่สำหรับหัว แล้วก็หางไว้แค่นี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ใช้ดินสอค่อยๆลากเส้นนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ขั้นที่1 ขั้นที่2 ลากเส้นนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ 2 ค่ะ ลำดับที่3 เราก็จะมาส่วนหัวกัน ลากเส้นนี้มาเส้นนี้ แล้วก็ใส่เส้นโค้ง จากนั้นตรงนี้ เราก็วาดต่อลงมา นี่นะ แล้วก็วาดดวงตาของมันกลมๆ สองข้างให้ใกล้เคียงกันนะ ใส่ตาดำของมัน ระบายตาดำเว้นสีขาวไว้นิดนึง เป็นแสงสะท้อนเข้ามาในดวงตา ใส่คิ้วให้มันหน่อย วาดปาก อย่าลืมว่าเรามีรอยพับอยู่นะ ให้ส่วนหนึ่ง วาดอยู่บนรอยพับข้างบน อีกส่วนหนึ่งอยู่บนรอยพับด้านล่าง นะคะ นี่นะ อันนี้วาดกระดอง เวลาวาดกระดองนะคะ เราก็จะ จริงๆแล้วมันจะ ถ้าใช้ดินสอวาดเนี่ย เราจะวาดเป็นเส้นโค้งอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ วาดโค้งๆอย่างนี้มาก่อนนะ แต่พอดีมิดวาดแล้วมิดก็แก้ไขจนกระทั่ง มันเป็นแบบนี้แล้วก็แต่งเติมนะ วาดไปอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ ลวดลาย เต่ามันจะมี กระดองหลังที่เป็นตะปุ่มตะปำ นี่เราก็วาดเป็นกลมๆกลมๆ ใครจะทำยังไงก็ได้นะคะ ตามแต่ใจปรารถนา ใจต้องการทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ค่อยๆทำนะคะ นี่ นะ เป็นตะปุ่มตะปำเล็กๆใหญ่ๆ นะ เอากระดองเต่าแล้วไปหางเต่า มาขาเต่าครับ ขาเต่าอีกข้างนึง ขาเต่าต้องมีกี่ขา เต่ามี4ขานะคะ ใส่เล็บให้มันหน่อยนึง ใส่เล็บให้มัน เอ้เสร็จแล้วเต่า เต่าตัวนี้น่ารักมากเลย แต่เราไม่จบแค่นี้ค่ะ กระดาษเรายืดออกมา ยืดออกมา ปึ๊บ นี่ เอาละนะ ตอนนี้เห็นไหม ขาเต่าจะอยู่ข้างล่างนะคะ เด็กๆ ลากเส้นนะคะ ดูดีๆ ใครลากไม่ได้หยิบไม้บรรทัดได้นะคะ แต่ใช้มือลากตามไปเลยก็ได้ค่ะ เส้นที่หนึ่ง ตรงนี้ใช่ไหม มีขาตรงนี้ใช่ไหม ลากเส้นที่หนึ่ง จึ๊บ ต่อไปตรงนี้นะคะ มาหาตรงนี้นะคะ เส้นที่2ดูดีๆนะ เล็งดีๆ ต่อไปตรงนี้มาหาตรงนี้นะคะ เส้นที่3ต่อไปจากตรงนี้มาตรงนี้นะ ปึ๊บ เส้นที่4จากตรงนี้มาตรงนี้นะ ขาที่3เป็นเส้นที่5ต่อไปจากตรงนี้มาตรงนี้นะ เส้นที่6อ้าว มาส่วนหน้าของมัน ลากจากคอลงมาหาตรงนี้เลย ตรงข้าง ปึ๊บ ยาวๆมาเลย เล็งดีๆนะ จากปากมา ยาวมาหาปากล่าง จากตรงนี้มาตรงนี้นะ เล็งดีๆนะ ค่อยๆลากลูก ถ้าลากไม่ได้ไม้บรรทัดเลยลูก นะคะ จากตรงนี้นะ มาตรงนี้นะ จึ๊บ ค่อยๆนะครับ นี่ เอาปากกว้างแล้วใส่ฟัน ใส่ฟัน ฟันคือทำเป็นเส้นหยักนะคะ เส้นหยักเฉียงเฉียงมา จากบนลงล่าง เล็งดีๆ ฟันยาวๆ เต่าตัวนี้ไม่ใช่เต่าน่ารักแล้ว เป็นเต่าที่เต่าปีศาจ เต่าน่ากลัวนะ มีฟันยาวเชียว เอาทำฟันข้างบนเสร็จ มาทำฟันข้างล่างต่อ ลากจากบนลงล่าง จึ๊บ นี่ ลากไปเลย นี่ฟันเต่า เป็นไง เป็นไง เต่าผู้น่ากลัวมาแล้ว ดู เต่าจ๋า เต่า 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 เต่านะมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผล่โผล่ ตอนนี้น่ารักใช่ไหม อาจารย์ เต่าน่ากลัวมาแล้วนะ เอาละ คราวนี้เด็กๆก็ วาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ ไปลองใช้สีไม้ระบายตามความต้องการของตัวเองดูได้เลยนะคะ วันนี้ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว เวลามันยังเหลือนะคะ มิขอต่อ ระบายสีให้เด็กๆดูเป็นขวัญตากันนิดนึง เตรียมสีไม้ไว้นะ เต่าเราจะเริ่มที่สีเขียวนะคะ อันนี้เขียวออกฟ้าๆนะ คะ ลองดูเอาสีแปลกๆระบายไป ระบายพื้นก่อน มีเวลาเหลือก็ระบายให้ดูเลยนะคะ ค่อยๆระบายนะ ระบายเรียบๆไปเลยลูก ระบายเรียบๆ ระบายส่วนที่เป็นพื้นก่อนนะคะ เนี่ย นะ เอา ถ้าเด็กๆวาดด้วยดินสอเสร็จ จะเอาสีเมจิกมาตัดเส้นก่อนก็ได้นะคะ เหมือนที่ครูทำเมื่อกี้นี้ นะ เอาสีเมจิกสีดำอะ มาตัดเส้นหรือกั้นเส้นทับรอยดินสอไปก่อนเลยก็ได้นะคะ ระบายตามครู ระบายเลย ระบายสีเขียวกัน แข่งกัน มา เร็ว ระบายอย่าให้ออกข้างนอกนะ เอาสีเขียวอ่อนระบายลงไปก่อน นะ สีเขียวอ่อนระบายลงไป จากนั้นเอาสีเขียวเข้มเขียวเข้มๆมาระบายตรง กระดองมัน เข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เข้มไหม เข้มไหม ระบายไปในทางเดียวกันนะคะ ระบายเรียบๆ เอาทำตามครูเลย ระบายเลย ระบายเลย ระบายเรียบๆเป็นแบน อันนี้เรียกว่าระบายแบบเรียบ นะคะ ระบายไปเลยค่ะ นี่นะ เต่า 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 เต่านั้นมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผล่โผล่ มันทำหัวผุบผุบโผล่โผล่ เล็งดีๆนะ อย่าออกนอกเส้นนะ เขียวแก่เขียวอ่อน เอาตระกูลสีเขียวมาใส่นะคะ สีเขียวเข้มๆมาใส่ตรง ขอบๆมัน ไม่มีผิด ไม่มีผิด ทำไประบายไป ระบายไป ระบายสนุกสนุก นะคะ ระบายให้สนุกสนุก ระบายเรียบๆเลยค่ะ วันนี้ไม่ต้องไล่น้ำหนักสีเพียงแต่ว่าใช้สีเข้มสีอ่อน ในพื้นที่ที่ต่างกันเท่านั้นเอง ในหนึ่งพื้นที่ระบายน้ำหนักเท่าๆกันนะคะ ได้เต่าแล้ว เอาหางเต่า หางเต่าสีอะไรดีเนาะ เขียวอ่อนดีกว่า เขียวออก อันนี้เขียวออกฟ้าฟ้ามิ้นมิ้น นี่เขียวมิ้นน่ารักดี นะ เอ๊ะ ขาเต่าสีอะไรดีล่ะ สีอะไรดีเอ่ย สีน้ำตาลดีไหม น้ำตาลเนาะ เอาขาเต่าสีน้ำตาล เด็กๆเอาสีอะไรก็ได้นะคะ เลือกเอาตามใจชอบค่ะ เลือกสีตามใจชอบนะคะ เอาสีน้ำตาลระบาย อันนี้เป็นเต่าผู้น่ารัก ตอเต่าผู้น่ารัก เย้ ระบายไป เอาเล็บมันสีอะไรดีนะ เล็บเต่าสีอะไรดีนะ สีดำดีกว่า สีดำ เล็บดำๆ เพราะว่ามันเหยียบย่ำไปบนท้องนา เล็บก็เลยดำ <laughs> ไม่ได้ตัดเล็บ เต่าไม่ได้ตัดเล็บ เพราะเต่าไม่มีเล็บให้ตัด นี่ นะ สีน้ำตาลมันอ่อนไปก็เติมเข้าไปอีกได้นะคะ ให้เข้มๆ ถ้าใครอยากต้องการเข้มๆ นะ อันนี้สนุกสนุก ทำเล่นๆ สนุกสนุกนะคะ แต่ก็ระบายให้มันสวยๆไปด้วยก็ดีเหมือนกันเนาะ อ้าว หัวเต่า หัวเต่า สีอะไรดี น้ำตาลอ่อนแล้วกัน น้ำตาลอ่อนดีไหม น้ำตาลอ่อนๆ เต่าผู้น่ารัก อย่าระบายสีไปในตาและปากนะ น้ำตาล ระบายเป็นหน้าของมัน เต่า อันนี้เต่าผู้น่ารัก เดี๋ยวเป็นเต่าปีศาจ เต่าปีศาจเราต้องจินตนาการให้มันน่ากลัวน่ากลัว จริงป่ะ ระบายให้มันน่ากลัวน่ากลัว อันนี้เต่าน่ารักก็ระบายให้น่ารัก ใครจะทำหน้าเต่าสีชมพูก็ได้นะ เป็นเต่าน่ารักน่ารัก แล้วแต่เด็กๆเลือกสีเอาตามใจชอบนะคะ นี่ เอาปาก ปากเต่า ปากเต่า ปากเต่าสีอะไรดี สีแดงแล้วกัน ทาปากให้เต่าหน่อย สีแดง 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 เอานะ แค่นี้ค่ะ ตรงสีขาวเราเว้นไว้นะ เราไม่ต้องไประบายนะ ตรงตาขาวมันเนี่ยไม่ต้องระบาย ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ไม่ต้องระบายนะ ไม่ต้องระบายนะ เว้นไว้เลยนะคะ เอาละ อันนี้คือเต่าผู้น่ารักเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เรามาดู เรามาระบาย เจ้าเต่าที่เป็นปีศาจยูนี่ เต่าปีศาจ เอาแล้ว ทำให้มันน่ากลัวน่ากลัว ทำไงดี เอาขาสีอะไรดีล่ะ ขาสีอะไรดีครับ แหม มีแต่คนบอกว่าสีแดง ขาสีแดงเหรอ ไม่เอาอ่ะ เอาขาสีดำดีกว่า เต่าปีศาจขาสีดำ ระบายไปเลย เด็กๆจะสีอะไรก็แล้วแต่ เอาทำตามไปเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาหมดนะคะ ทำตามเลย ทำตามครูไปเลยนะ พยายามระบายอย่าออกนอกช่องนะ ทำทันไหม ระบายไปเรียบๆเลย ไม่ต้องคิดมาก วันนี้ให้เสร็จเลยนะคะ ไม่ใช่ชั่วโมงศิลปะนะคะ เป็นชั่วโมงกิจกรรมวันเสาร์นะ ต้องทำให้เสร็จนะ สีดำ อ้าว ขาอีกข้างหนึ่งสีดำด้วย ให้มันน่ากลัว เพราะมันเป็นปีศาจ ตัวนี้มันเป็นปีศาจ ต้องทำให้มันน่ากลัว ไม่ต้องกดหนักนะคะ เวลาระบายสีระบายไปทางเดียวกัน อย่ากดหนัก ระบายไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ต่อกันไปเรื่อยๆ เรียกว่าระบายแบบเรียบค่ะ อย่าออกนอกเส้นนะ พยายามอย่าให้มันออกนอกเส้นนะ เอามาอีกอันนึงค่ะ จะเสร็จแล้ว ใจเย็นๆ ใครที่รู้สึกเมื่อยมือ แสดงว่ากล้ามเนื้อมือกำลัง ทำงาน มันกำลังจะบอกว่า ฉันจะแข็งแรงแล้ว ฉันจะเป็นกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงแล้ว ค่อยๆทำนะลูก บางคนบอกผมไม่เมื่อยเลยครับ สบายมาก แสดงว่าคนนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อมือแข็งแรงมาก นะคะระบายลงไป ระบายอย่าออกนอกเส้นนะ ใครระบายไม่ออกนอกเส้นเลย แสดงว่า สายตาดีมาก สามารถทำงานไปกับมือได้ด้วยดี แต่ถ้าใคร ระบายสี แล้วสีมันออกไปข้างนอกเส้นที่เราวาด แสดงว่า สายตาเรายังทำงานไม่ไปกับมือ ต้องฝึกอีกเยอะๆนะ ต้องใช้เวลาฝึกนะ อ้าว ขาเต่าเสร็จแล้ว หน้าเต่าเอาสีอะไรดี เป็นเต่าปีศาจใช่ไหม เอาหน้าสีอะไรดี ฟันสีแดงก่อน เอาฟันสีแดงเนาะ ฟันสีแดงไปเลย ฟันสีแดงไปเลย นี่ เต่าปีศาจต้องฟันสีแดง นักเรียนเอาสีอะไร แล้วแต่นักเรียนนะคะ ตามใจเลย วันนี้อิสระทางการเลือกใช้สีเลยนะคะ สบายๆ สนุกสนุก ระบายฟันบนเสร็จมาฟันล่างต่อ ทำเสร็จไหม ทำทันไหม อุ้ยเด็กๆหลายคนระบายไปข้างหน้าแล้วค่ะ ไปไกลแล้วค่ะ เด็กๆหลายคนไปไกลกว่าครูแล้วค่ะ นะคะ เพราะระบายเร็วมากนะ อ้าว ตรงปากตรงนี้ช่องปากสีดำไปเลย เพราะมันมืด จะได้น่ากลัวน่ากลัว เอาละสิ เอาละสิ เดี๋ยวเรามาโชว์กันว่า เต่าของใครจะน่ารัก และน่ากลัวที่สุด ใครเสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์เลย แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง ระบายเข้มๆเลย ระบายเข้มๆไปเลย ใกล้เสร็จแล้ว เย้ นี่ อ้าว ตรงข้างแก้มเอาสีอะไรดีล่ะ สีอะไรดี สีอะไรดี บอกหน่อย บอกหน่อย สีน้ำตาลเหมือนเดิมแล้วกัน เนาะ สีนี้แล้วกัน ชอบ นี่ ระบายไปทางเดียวกันนะคะ ไม่ออกนอกเส้น นะ ระบายอย่างนี้นะ โอ้ย มีบางคนบอกผมเสร็จแล้ว ชโย เก่งจังเลย นะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะ ถ้าใครมีเวลาก็มาเติมสีเพิ่มเข้าไปได้อีก ให้มันเข้มๆแล้วมันจะสวยมาก อันนี้แค่เพียงคร่าวๆนะคะ ให้เด็กๆเห็นว่าเวลาระบายสีมันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ มาเพิ่มสีได้อีกนะคะ เติมเข้าไปได้อีก สีไม้เนี่ยเติมได้เนี่ย ทำให้มันเข้มๆเนี่ย เข้มๆขึ้นมาได้อีก แต่อย่าไปกดหนัก ซ้ำที่เดิม ระบายซ้ำที่เดิม นะ อย่างเงี้ย เสร็จแล้ว เจ้าเต่าปีศาจก็มาแล้วนะคะ เต่าปีศาจมาแล้ว อ้าว เต่าน่ารักมา ก็มาเหมือนกัน ฉันเป็นเต่านะจ๊ะ ฉันเป็นเต่าน่ารักนะจ๊ะตัวเอง ฉันเดินของฉัน ฉันจะไปเที่ยว ฉันจะไปเที่ยว ว้าว เจ้าเต่าน่ารัก เจ้าจะไปไหน เจ้าจะไปไหน เจ้าไม่กลัวข้าเหรอ เนี่ยเราก็ไปเล่นกับเพื่อนเห็นไหม น่ารักไหมคะ น่ากลัวไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ